อันนี้ก็จะเป็นหอคำหลวงเชียงใหม่นะครับ นี่สวยมาก บรรยากาศคือดีมาก ลานนาเซ็ตนะครับ ในนี้ก็จะมีพวกอาหารพื้นเมืองนะครับ สวัสดีครับแคปชั่นเที่ยวนะครับ วันนี้เราอยู่ที่ เชียงใหม่ครับ3 วัน 2 คืน เดี๋ยวเราจะพาไปชมเชียงใหม่ในช่วงที่ โควิดกันนะครับ ว่ามีสถานการณ์แบบไหนแล้วก็มีที่เที่ยวอะไรยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ดอยสุเทพนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมในคลิปนี้ก่อนจะไปชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ตามมาเลยครับ ตอนนี้เราได้เดินทางมาถึงนะครับ จุดชมวิวดอยปุยนะครับ จะเห็นได้ว่าเห็นไหมบรรยากาศจะ ค่อนข้างที่จะมีหมอก ไม่มั่นใจว่าหมอกหรือเป็นอะไรนะครับ แล้วก็จะมีร้านขายของเล็กๆ แล้วก็จะมีขายพลอยด้วยนะฮะ ซึ่งเมื่อกี้ที่เราผ่านมาก็จะมีหมู่บ้านม้งดอยปุยด้วยนะครับ นี่พอเรามองลงไปปั๊บก็จะเห็นหมู่บ้านม้งนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไปที่ยอดดอยปุยนะครับ เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวเราไปดูยอดดอยปุยกันครับ
ขึ้นไปมีอะไรไหมครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่หมู่บ้านม้งดอยปุยนะครับ นี่ หมู่บ้านม้งดอยปุย บรรยากาศก็ นักท่องเที่ยวก็บางตาไม่ค่อยมี
จะไปไหมคะ ไปได้ค่ะ
ข้างในก็จะมีพวก ของกินของใช้ของฝากนะครับ มีเครื่องเงินด้วย นี่ ก็จะเป็น ตลาดสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ มีข้าวซอยแห้งด้วย เป็นบรรยากาศ ข้างในหมู่บ้านม้งดอยปุยนะครับ
แวะชิมบายได้ค่ะขายถูกค่ะเป็นร้านถูกนะคะ150 บาทค่ะ
ซึ่งพอเราเข้ามาในนะครับหมู่บ้านม้งดอยปุยนะครับทะลุในส่วนของ ร้านค้าของหมู่บ้านชาวเขาเผ่าม้งดอยปุยนะครับ เข้ามาก็จะ มาเจอ นี่ ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงฤดูกาลที่ ดอกไม้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเป็นช่วงหน้าร้อน ไม่ใช่หน้าร้อนธรรมดา หน้าร้อนมากนะฮะ ก็มีให้เช่าชุด ถ่ายรูปได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวอีกสักพักนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชมอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวรอติดตามครับ ตอนนี้เราได้เดินทางมาถึงที่โรงแรมแอทพิงนครริเวอร์ไซด์นะครับ ซึ่งที่นี่เรียกได้ว่าบรรยากาศค่อนข้างที่จะร่มรื่นนะครับ ลองหมุนๆดูนะครับ ด้านรอบเลยนะครับ ตรงนี้จะเรียกได้ว่าคือบรรยากาศค่อนข้างที่จะ มีต้นไม้แล้วก็เดี๋ยวสักพักหนึ่งนะครับ หลังจากเราเช็คอินเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราพาเข้าไปชมที่บรรยากาศภายในห้องพัก แล้วก็บรรยากาศที่ริมแม่น้ำกันครับ ตามมาเลยครับ
แต่เสียงมันไม่เสียงเองวะ
ตอนนี้เราได้เดินทางมาถึง ในห้องของเราแล้วนะครับ ดูเลย บรรยากาศคือดีมาก บรรยากาศคือโอเคเลยนะฮะ แล้วก็ เดี๋ยวไปดูในห้องน้ำกัน นี่สะอาดสะอ้านมาก แล้วก็ นี่สวยงามมากครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศภายในห้องพักของเรานะครับ นี่ โรงแรมคือหรูมากนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราเปิดไปดูข้างนอกกัน ข้างนอกก็ บรรยากาศก็ เป็นบรรยากาศที่เห็น ไม่ใช่ที่มันไม่ใช่โรงแรมที่เป็น ห้องที่เราอยู่ไม่ใช่เป็นห้องที่ฝั่งติดน้ำนะครับ แต่ว่าก็ถือว่าห้องโอเคอยู่นะครับ เดี๋ยวตอนเย็นเราจะพาไปทานอาหารที่ อีกโรงแรมหนึ่งนะครับ ซึ่งเราซื้อแพ็กเกจมา ซึ่งจะดีแบบไหนยังไงเดี๋ยวตามไปในช่วงเย็นกันครับ ตอนนี้เราอยู่ที่โรงแรมชื่อว่าโรงแรมอะไรนะ
ชลา
ชาลา
Number 6
Number 6 นะครับอยู่ถ้าเกิดว่าเป็นด้านหน้านะครับจะอยู่ติดกับ ถนนคนเดินท่าแพนะครับตอนแรกเราไม่รู้ว่าต้องเอารถเข้ามาจอดด้านหลังเราเอารถไปจอดอยู่ ประมาณห่างไปประมาณสัก500 เมตรนะครับแล้วก็เดินเข้าทางถนนคนเดินท่าแพเข้ามานะครับเดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศโรงแรมของเขาแต่เราไม่ได้พักที่นี่นะครับ แต่ว่าเรามาซื้อ voucher เขา นี่จะให้ดูบรรยากาศโรงแรม
หูฟังเหรอหูฟังอยู่ไหน
นี่ เราก็มา ทานอาหารนะครับอยู่ที่ โรงแรมชลา Number 6 นะครับ ที่เชียงใหม่ ทานอาหารนะครับอยู่ ริมบริเวณสระว่ายน้ำเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูหน้าตาอาหารนะครับเราสั่งไปเรียบร้อยนะครับ อาหารมาถึงแล้วนะครับอันนี้จะเป็น
นานาเซต
ลานาเซตนะครับ ในนี้ก็จะมีพวกอาหารพื้นเมืองนะครับ มีอะไรบ้างเนี่ยมีไส้อั่ว มี
หมูยอ
หมูยอมีมัสมั่นเหรอ
อืม
อันนี้คืออะไร
แกงฮังเล
อ๋อแกงฮังเล แล้วก็ อาหารน่ากินมากนะครับ ต้องมาที่นี่นะครับโรงแรม
ชาลา
ชาลา Number 6 นะอยู่ติดกับถนนคนเดิน
ตรงข้ามกับพระธาตุหลวง
ท่าแพ ตรงข้ามกับท่าหลวง
เจดีย์หลวง
ตรงข้ามกับเจดีย์หลวงนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตทานข้าวก่อนนะครับเดี๋ยวสักครู่เราจะพาไปที่ ถนนคนเดินท่าแพนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ ถนนคนเดินท่าแพนะครับ อันนี้เป็นบริเวณวัดเจดีย์หลวงเข้าไปดูไหม เดี๋ยวพาไปดูวัดเจดีย์หลวงนะครับ เหมือน กำลังปิดปรับปรุง นี่ไง นี่นะครับก็คือบริเวณวัดเจดีย์หลวงนะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าบริเวณ หอ อินทขีฬศาลหลักเมืองเชียงใหม่ ห้ามสุภาพสตรีเข้าด้วย สวยมากนะครับ นี่ อันนี้เป็น บริเวณน่าจะเป็น อ๋อ เป็นเจดีย์หลวงนะครับ ซึ่งสถาปัตยกรรมสวยงามมากนะครับ แต่ว่าช่วงนี้น่าจะอยู่ในช่วงที่ปิดปรับปรุงอยู่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราพาไปถนนคนเดินกันต่อ มีเพลงให้ฟังด้วยเห็นไหม ที่นี่ก็จะเป็นบริเวณนะครับ ถนนคนเดินท่าแพเฮ้ย ถนนคนเดินท่าแพใช่ บริเวณถนนคนเดินก็จะมี วัดต่างๆนะครับ ให้เราเข้าชมได้ด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นหอคำหลวงเชียงใหม่นะครับ นี่สวยมากนะครับ แล้วก็ข้างในก็จะมีเจดีย์ อ่ะขออนุญาตไปเที่ยวชมด้านในก่อนดีกว่านะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปไหนรอติดตามครับ